สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ วันนี้พบกับนาย MangBong เช่นเดิมนะครับกับการรีวิวสายอากาศและอุปกรณ์ประกอบ ก็ วันนี้เรามีเจ้าตัวอุปกรณ์วิทยุสื่อสารนะครับ รุ่น ICOM M710 นะครับ ตัวนี้ชื่อเขาบอกเลยนะครับว่าเป็นอะไรครับนี่ Marine นะครับ ทำไว้สำหรับเรือเลยนะฮะ ก็คือเจ้าตัววิทยุสื่อสาร HF บนเรือนั่นเอง ก็บอกได้เลยครับตัวนี้นี่เกรดดีกว่า ICOM 718 ที่ผ่านทะเลมาเยอะครับ ตัวนี้ถึงแม้จะผ่านทะเลมาก็ ยังอยู่ในสภาพที่ดี เพราะว่าเขาออกแบบมาให้ใช้กับเรือ ในทางพาณิชย์นาวีนะครับ ก็คือทาง ทะเลนั่นเองนะฮะตัวเครื่องก็จะมีชีลกัน พวก ไอเกลือต่างๆนะครับ นะฮะ นี่หน้าตาก็อย่างนี้เลย บางท่านอาจจะมีใช้งานกันอยู่ด้วยนะครับ ไทยก็ ค่อนข้างที่มีเครื่องเยอะเลยทีเดียวนะครับตัวเครื่องผ่านการใช้งานมาบ้างพอสมควร อันนี้มาอยู่บนบกครับ <laughs> หนูแทะแมลงสาบแทะปุ่มไปแล้วนะครับ ก็ระวังกันด้วยนะครับ ก็หลังจากการซ่อมบำรุงมาครับ เราก็จะมา test กันนะ ก็มาเริ่มกันเลยครับสำหรับภาครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ภาครับเขาสามารถปรับความไวได้นะครับ AGC ปิดได้เปิดได้จากหน้าเครื่อง Noise Blank Squelch ทำงานนะครับ Squelch นี่เป็น Squelch auto นะครับ เวลา noise มันสูงมันก็จะตัดตามนะครับถ้า noise ต่ำมันก็จะ squelch ก็ต่ำตามด้วยดีมากนะครับ Squelch auto ภาครับสามารถปรับความไวได้นะครับ โดยการกดตรงนี้เห็นไหมครับ gain ภาครับปรับเอา นะครับ ปรับได้นะครับ ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ก็มีปุ่ม mute speaker ครับ เวลาเราฟังอยู่เสียง อ้าวอยากจะปิดนะฮะมีฮะ mute รูปลำโพงมาก็คือปิดเสียงนั่นเอง แล้วก็ อีกปุ่มหนึ่งก็คือปุ่ม Dimmer ก็คือไฟหน้าจอนะครับ มันปิดเปิดได้นี่เห็นไหม อันนี้มันกลางวันมันก็เลยไม่ค่อยเห็นนะครับ ผมปิดเปิดอยู่นะนี่ นะครับ ก็ได้นะครับเราก็ยังสามารถเลือกความสว่างได้โดยการกด ฟังก์ชันแล้วก็มากดเห็นไหมเลือกความสว่างได้นะครับจะเอาสว่างเท่าไหร่ เลือกได้4ระดับนะ ปิดไปนะครับ ใช้ง่ายมากนะครับสำหรับใครที่มี ATU อยู่แล้วต่อด้านนอกนะครับ ก็กด ATU จูนตรงนี้ครับเขาไม่จูน auto ให้นะครับ เพราะมันต้องไปตั้งข้างในตัวเครื่องนะครับ ใน manual ในไม่ใช่ manual ในเมนูขออภัย นะครับ ก็สามารถตั้งได้ แต่ผมได้ทำการเอาออกไปแล้ว ซึ่งเจ้าของเก่าเขาตั้งมาให้ใช้ ATU นะครับ ที่จริงผิดนะครับ เวลาไม่มี ATU คุณอย่าไปตั้งทิ้งไว้นะครับ เพราะมันจะจูนตลอดนะครับ พอจูนเสร็จมันก็จะได้ค่าที่ไม่ใช่ค่าจริงเพราะอะไร เพราะมันที่จริงมันไม่มี ATU แต่เราไปสั่งมันจูนนะครับ อย่างเงี้ยเนี่ย นะครับ มันจูนไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มี ATU ในตัวครับ รุ่นนี้เห็นมันใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ย วงจรเต็มหมดเลยนะครับ ภาคส่งแน่นๆ ภาครับแน่นๆ เห็น body ใหญ่ๆ หนักๆเนี่ย แต่ไม่มี ATU นะ ATU ที่เห็นเนี่ยจูนเนี่ยคือคุณต้องต่อข้างนอกนะครับ เอาทีนี้มาดูเรื่องด้านกำลังส่งเหมือนกันนะครับกำลังส่งก็ สามารถปรับได้นะครับ นะฮะ นี่ฟังก์ชันกด TX เลือกได้ 3 ระดับนะครับ เลือกได้ 3 ระดับ ตามสเปคของเขาเนี่ยเครื่องรุ่นนี้เนี่ยอยู่ที่ 150 วัตต์นะครับ ก็ ตัวนี้เสียด้วยอาการภาคส่งมีปัญหาก็ได้ทำการซ่อมบำรุงไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมา test กำลังส่งกันนะครับ ที่ย่าน 27 เมกะเฮิรตซ์เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับเป็น โหมด ดิจิตอลเลยมันจะได้ไม่ต้องใช้เสียงนะครับเอาโหมด ดิจิตอลเอากดที่ ดูนะฮะกำลังส่ง 120 นะครับ นิ่งๆนี่ ครับ เอมิเตอร์เต็มๆนะ แน่นๆ กินกระแสอยู่พอสมควรนะครับ พอดี แหล่งจ่ายผมไม่พอนะครับ วันนี้ผมใช้ นู่นครับแบตเตอรี่ครับ4ลูก นะฮะ ใช้กับเจ้าตัวนี้แหละนะครับ เนื่องจากกำลังส่งเขามากแหล่งจ่ายผม 30 แอมป์ไม่พอนะครับนี่ แต่ทำไมถึงไม่พอเดี๋ยวคอยดูครับมันเรื่องอะไร regulate ผม 30 แอมป์จ่ายตัวนี้ไม่พอนะฮะ ตรงนี้อาจจะพอแหละนะที่ย่าน 27 นี่ 120 วัตต์นะครับ ประเดี๋ยวเราลองไปดู การ mod ใหม่เดี๋ยวผมขออนุญาต ปรับกำลังส่งให้เป็นต่ำไว้นะครับเราจะได้สังเกตเสียงซุ้มเสียงด้วยนะครับ ปรับให้เป็น low ไว้ก่อน ปรับ low เนาะ low ออกเท่าไหร่อ่ะ40นะครับ มันก็จะตามนั้นนะครับ40 80 120นะครับ low 3ระดับนี่ ก็เป็นไปตามนั้นเดี๋ยวเราจะมาลอง test เรื่องความไมค์ของไมค์นะครับ เขามีปัญหากันเยอะนะเรื่องไมค์นี่ ผม คิดว่าพี่ๆเราเข้าใจว่าเวลา ไมค์มันเสียงส่งไม่ออกเกิดจากไมค์ จริงๆมันเสียจากวงจรนะครับบางคนไปเผลอเปลี่ยนไมค์เดิมของเขาอะไมค์เดิมของเขามันดีอยู่แล้วนะครับอย่างตัวเนี้ย ไมค์เดิมของเขาถูกเปลี่ยนมาเป็นไมค์หัวร้องเพลง <laughs> ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนคืนแล้วครับเป็นหัวที่เป็น600โอห์มจริงๆของเขานะครับ ซึ่งอย่าไปเปลี่ยนของเขานะครับไม่ใช่ว่าเอาไมค์แบบ ของ เขาเรียกว่าไมค์หัวร้องเพลงมาใส่นะครับ เนี่ยเสียงมันจะแหลมแล้วก็ มันไม่ใช่ไมค์ของเขานะครับ อย่าเอามาใส่นะไมค์ของเขาจะเป็น600โอห์มแล้วก็ซับในโทนทุ้มโทนเสียงกลางมาก อันนี้มันจะให้โทนเสียงแหลมเลยนะครับ แหลมปิดเลยนะครับ นะ ลองดูนะครับ หลังจากเปลี่ยนไมค์มาแล้วดูว่า ซุ้มเสียงที่ใช้เนี่ยมันจะดูดซับเสียงได้ดีไหมต้องตะโกนแหกปากเหมือนเดิมไหมนะครับ เอาเป็น high ก็ได้มันจะได้เห็นเข็มสวิง high นะครับ ดูนะฮะ Audio อ้าวยังต้องเปลี่ยนโหมดเป็นโหมด USB ดูนะครับ Audio 102 สบายสบายครับ คือคุยธรรมดามันก็ออกอะนะ เนี่ยครับ Audio 1 2 ก็แต่ร้อยสบายสบายครับ ไม่ต้องไปแบบต้องไปโอ้แหกปากไอ้นี่มัน <laughs> อันนี้เรียกแหกปาก เราคุยธรรมดาก็เห็นไหมครับ emitter เต็มเลยนะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสบายแล้วครับ ไม่ต้องแหกปากแล้ว นะฮะ ทีนี้มาดูที่ความถี่อื่น อย่างที่บอกว่าตัวเนี้ย ผมแหล่งจ่ายผม power supply ผมจ่ายไม่พอเพราะอะไร ตัวมันเองเนี่ยใส่ PA เบอร์ 2904 2 ตัวนะครับ แล้วก็ปรับลงมาให้เหลือ 150 ตามมาตรฐานเขา เพราะว่า ถ้าทำงาน 100%เนี่ย ICOM เขาเคลมอยู่แล้วว่า ภาคส่งเขาทนสุดยอดที่จริงมันก็ทนแหละ เพราะว่าอะไร เพราะสเปคเขา 102 ตัวมันต้อง 200 แต่ปรับลงมาให้เหลือ 150 งี้มันก็ไม่เสียแล้วครับ ใช่ไหม นี่เหมือนกันครับ ตอนนี้วาง PA ใหม่ไปแล้วนะครับ 2 ตัว ก็สเปคเดิมๆเขา ก็ 150 แต่ว่าผมล็อกออกให้นะครับ ใครที่เอาไปใช้งานก็ต้องระมัดระวังกันเองนะครับอ้าวเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนสายอากาศนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมใส่สายอากาศ 27 อยู่นะ อยู่ข้างบนนี่นะ มันจะ test ความถี่อื่นไม่ได้นะครับ เอา dummy load มาใส่เนาะ เอา dummy load ใส่ มันจะได้ test ความถี่อื่นได้นะครับใส่ไป dummy load เครื่องก็ทำการ ซักล้างมาเรียบร้อยนะครับ สภาพมาใหม่ๆนี่ดูไม่ได้เลยนี่ผมทำการ ซักล้างไปเรียบร้อยนะครับ นี่ ก็คือแกะออกมาล้างทุกส่วนนะฮะ นะครับ ใส่แล้วก็เอามาดูวัดกำลังส่งกันหน่อย ที่27เราเห็นแล้วล่ะนะ ไปตาม band ที่เขาเมมมาแล้วกัน ผม ไม่น่าจะนี่อ่ะ band 4 เมก เขาเมมมาอย่างนี้นะครับ กดนะครับ ดูนะครับ audio known เห็นไหมครับ นี่ range 150นะ audio 1 2 เลย 150 ไป นะครับ ปรับเป็น range 1.5K ดูนะครับ Audio 1 2 Audio มีครับ นู่นอ่ะ200 กว่า 220 230 Audio 230 วัตต์นะครับ ที่ย่านความถี่ต่ำๆ Audio 1 2 3 4 โหดมากนะครับ กินกระแสอยู่ที่ประมาณ 40 แอมป์ถึง 45 แอมป์ เพราะนั้นแหล่งจ่ายผมเลยไม่พอผมลองไปพึ่งแบตเตอรี่นะ ก็เป็นอย่างนี้นี่เอง <laughs> นะครับ ใครที่ไปใช้อย่าลืมนะครับ ผมบอกแล้วหลายครั้งนะครับ คุณต้องทำการ ลดกำลังส่งเองนะ ไม่ใช่ผมทำให้ไปเท่านี้ก็ใช้หมด max ไปอย่างนี้ Audio นี่ low ครับ เห็นไหม ออกเท่าไหร่ low low หนึ่ง Audio 40 นะครับ ให้ไปแบบหมด max นี้คุณต้องไป ลดกำลังส่งเองนะครับ เวลาใช้งานอย่าโหดเข้ามันมากนัก ต่อไปความถี่อะไร6เมก 6เมกนะครับดู high เลย 6เมกเป็นไง Audio 1 2 กดเลย 150 อยู่ดีนะครับ ปรับไป Audio 200 กว่าเหมือนกันครับ Audio 220 210 ไปครับความถี่8เมก Audio นี่200 แล้ว โอ้ นี่ประมาณ200 200 จริงไม่จริงลองดูครับ Audio ก็เลยอยู่ดีก็ประมาณ200 นะครับ ต่อไป ความถี่อะไร โอ้ไม่มี14เหรอ มีข้ามไป17เลย ไม่มี14ไม่เป็นไรครับ เอา17ก็ได้ Audio 1 2 เกือบ200 นี่ ดูสิ โอ้150 ครับ ที่17เมก เพราะนั้น14เนี่ยมี200แน่นอน14เมกนี่ ต่อไป21หรือ22เลยก็ได้เอา140นะครับ แบบด่วนๆเลย26 120ก็คือ26 27นั่นแหละนะครับ หมดแล้วนะครับ ก็ อย่างที่เห็นครับกำลังส่งเอาไปใช้งานก็อย่าไปโหดมากมายนักนะครับให้ไปไม่ใช่ว่าใช้ให้หมดนะอย่าโหดมัน <laughs> อ้าว สำหรับพี่ๆที่มีปัญหานะครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับเกี่ยวกับการใช้งานแล้วก็ ปัญหาต่างๆในการใช้งานนะครับ ใครที่ติดขัดเรื่องไหนก็ลองสอบถามเข้ามาดูได้นะครับ สำหรับภาครับเนี่ยผมจูนไปแล้วภาครับเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาครับเครื่องพวกนี้นี่ เขาจะค่อนข้างที่จะดีเพราะว่าอะไรมันเป็นระบบคริสตัลอยู่นะครับมันเป็นระบบเก่า ภาครับเขาจะไม่ค่อยเบี่ยงเบนเท่าไหร่ ตรงๆเลยนะพวกนี้นี่นะครับ ไม่ค่อยจะเบี่ยงเบนเท่าไหร่ ผมเซตความถี่ไปค่อนข้างที่จะดี นะ ประเดี๋ยวเราจะใช้ ทำการลองเสียงนะครับ ว่าไมค์ซับกันขนาดไหนเดี๋ยวผมจะต้องเอาเครื่องเล็กมาเปิดให้พี่ๆเทียบดู เดี๋ยวลองดู อ่ะมาแล้วครับ ได้มาแล้วเครื่อง 27ตอง5นะครับ ดูความดูดซับของไมค์นะครับ เราจะทำการลดกำลังส่งดูก่อนนะ ดูนะฮะเสียง Hello 1 2 นะ ไมค์ซับได้ดีนะครับ ความถี่เบี่ยงเบนนิดหน่อย น่าจะเป็น 67ลองดูนะครับ
1 2 3 4 1 2.
นะฮะเสียงค่อนข้างดีเลยทีเดียว เอาไว้วางไกลหน่อย
1 2 3 4 1 2 1 2 3 4.
นะฮะ สบายสบายครับจากเดิมที่ต้องแหกปากนะครับ
เนี่ย1 2 3 4 1 2 1 0 2 1 2 3 4.
เบาเสียงมาหน่อยนึง
Audio 1 0 2 1 2 3 4.
สบายครับ นะ สุดยอด เอาครับ วันนี้ก็ขออนุญาตจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับพี่ๆที่รับชมรับฟังตรงนี้ก็ฝากกด Subscribe และกดติดตามทาง 2 ช่องทางด้วยนะครับ ทางเพจ MangBong Antenna 2019 Lab ของ Facebook แล้วก็ทาง YouTube Channel ที่ท่านรับชมรับฟังตรงนี้ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ พบกับการรีวิวสายอากาศและอุปกรณ์ประกอบในครั้งหน้าของนาย MangBong นะครับ สวัสดีครับ